สวัสดีครับผมกะมือนี้ครับผมเนาะ มือเลขออกครับผม ก็จะให้พ่อครับผมจุดธูปขอโชคจากไอ้ไข่ครับผมเนาะ เพราะว่าครับผมเข้ามาแล้วครับผมสองงวดครับผมเนาะ แฟนคลับถามหาไลค์มาครับผม ถ้าชอบลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ นี่ครับ
ไปทำ
ยังแม่
ขอน้ำพอเนาะ
จุดธูปขอโชคจากไอ้ไข่ครับผมวันหวยออก นี่ครับผม ไอ้ไข่วัดเจดีย์ กำลังจุดธูปครับผม ถามแม่ก่อนแม่ มันขึ้นฝันนี่มันขึ้นเนี่ย
ฝันว่างใด
ฝันว่าเอา
ฝันว่างใด
เราไปฟังก่อนก่อนมึงถูกเนาะ ฝันว่า มีคนมาเขียนให้ไหม แมนตามโตเลยเด้อ
สามตัว
สี่เจ็ดห้า
ฮะ
สี่เจ็ดห้าแมน
เศร้าแม่ซื้อสามเจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้ากับลางหนึ่งหาดิ
เหรอ
เขียนให้ครับผมแมน
หนึ่งห้า
ลางสิบห้าบนสี่เจ็ดห้าครับ
ครับเขียนให้ปานนั้นเลย
ซื้อซื้อแล้วเนี่ยโทษซื้อแล้ว
บอก
แมนโทษซื้อแล้ว
แม่ซื้อสามเจ็ดสี่ไหม
เจ็ดห้า เพิ่นบอกมันตรงกันเลยผมพอดีเลยผมเจ็ดห้าห้าเจ็ดบนล่างให้กันผมก็เลยซื้ออีกแมน ครับผมเนาะผมก็
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันหนามถึงนะพ่อหันหนามทั้งพี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออนั่นแหละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โชคโชคเด้อสาธุ
อิติอิติกุมาละไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภะวันตุเมสาธุใคร ขอโชคขอลาภเด้อมื้อนี้ ให้รวยๆเฮงๆปังๆ
ออกมาซื้อตามแทงวันนี้เนาะ เบอร์ซื้อมาสองหน่อยครับผมเบอร์ซื้อตามครับผมเนาะ นี่ครับผม เพราะว่าครับผมไอ้ใคร อยู่บนบ้านครับผมเนาะแม่ก็อัญเชิญลงมาครับผมจะมาจุดธูปขอโชคให้พ่อจุดครับผมเนาะหลังเขามาครับผมสองงวดครับผม งวดก่อนกับหนึ่งเก้าครับผมเนาะงวดที่แล้วกับศูนย์เก้าครับผมเขามาสองงวดแล้วครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามครับผมเนาะขอโชคจากไอ้ไข่ เพื่อ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมเนาะ นี่ครับ
เก้าหนึ่งเก้าคนถือสามตัวนั่นหนึ่งเก้าเก้า
แม่นแม่
อันหนึ่งวัดแล้วหันเพิ่น
งวดที่แล้วเก้าศูนย์สอง
เก้า เก้าหกสอง
เก้าศูนย์สอง
บ่แม่เก้าหก
เก้าศูนย์ผมเขียนมาศูนย์นี่เหรอแม่น
เก้า ศูนย์หกสอง
เพิ่งเคยเป็นเก่านี่เลยแม่
เอาคือบ่ติดล่ะ
จักแล้วมันโดนนะมั้ง ถือน้ำบ่
ของพ้องเอาอย่างหัน
นี่แล้ว
เอา
บ่ติดหรอก
ต้องจุดธูป
เอามาใหม่
บนเพิ่นอีกดอก
นี่ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับผม จะขอเล่าความฝันก่อนที่จะเบิ่งตัวเลขไอ้ไข่ครับผมเนาะ มันขึ้นนะครับผม ประมาณตีหนึ่งตีสองครับผมเนาะผมได้ฝันว่า มี คนมาเขียนเลขให้ครับผมใส่ฝ่ามือครับผมเนาะ เป็นเลขสามตัวครับผมกับสองตัวสี่เจ็ดห้าครับผม กับหนึ่งห้าครับผมเด้อประมาณนี้ครับผมเนาะ สี่เจ็ดห้ากับหนึ่งห้าครับผม ขันมักกะ ซื้อตามครับผมบ่มักกะพานใดครับผมชมเพื่อความบันเทิงครับผมเนาะ
พอ พอกับหนึ่งกับแปดข้างล่างอ่ะ
ฮะ
สาธุ
เลขฝันเนาะแม่เนาะเป็นยังได้เลขฝันไหมเห็นบ่นี่มาแล้วตัวแรก
สี่บ่
สี่
อ่ะ
สาธุออกสี่เจ็ดห้าเด้อ
มีสี่หลีตัวนี่นะเอาไอ้ไข่แม่นแม่นเด้อ โอ้บุญบานจานเก้าให้ไข่ ให้เลขที่ออกมาแม่นแม่น บุ่งตรงสามตัว นะคะ จะกินน้ำแดงให้กินน้ำ
นี่ครับผมตัวแรกครับผม ซีครับผมเนาะตัวแรกครับ
ถวายน้ำแดง ถวายนมเปรี้ยวเพิ่นมักนมเปรี้ยวมักขนมปอเปี๊ยะ แต่ว่าปอเปี๊ยะได้ตั้งชื่อว่าปอเปี๊ยะนั่นล่ะ
ตัวแรก C ครับ
ตัวใด
C ตัวแรก
โอ้สีชัดแจ๋วเลยค่ะ สีชัดแจ๋วไปเลย เห็นเนาะ
แมน
เพิ่นจะกล่าวคือว่ามานะ
C ชัดมากเลยครับ
เดี๋ยวสิว่าว่าบอกอยู่ที่นี่ สี่ค่ะท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วสี่ เอิ้นเดือนจะกล่าวกัน
ขาจะเข้ากับผมเนาะ มาแม่
หาเทศแน่นอน
ตัวไหน C
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
แปดห้าห้าได้กับหาผมว่าน่ะ
หายหลีขาดว่างแล้วขาดว่างแล้ว
นี่ครับผมเนาะ หาครับผมผมว่า
ขาดว่างแล้วหาแล้ว
สี่แปดน่าจะหานะ
ก็เลขสวยอยู่แต่มันสิออกบ่
ออกได้คู่โตหันละเลข
หาสี่สี่หาซื้ออยู่บ่
แปดหาเด้
ฮะ
กันไว้โลด
แปดหาได้แม่
แปดหากับแม่นอยู่ดอกคนต้องซื้อล่ะ แต่ว่าสี่หาหาสี่นี่เลย
นี่ครับผมเนาะกำลังจะโพครับผมตัวที่สามครับผมตัวแรกสี่ครับผม ตัวที่สองแปดครับผมตัวที่สาม
ห้าแน่นอน
น่าจะเป็นห้าครับผมเนาะ
ห้าแล้วล่ะ
หาแน่นอนแต่ต้องรอเบิ่งเด้งวดที่แล้วเดี๋ยวคือจังศูนย์คือจังเก่านี่แม่นบ่เนาะแม่น
คือว่าเป็นเก่าเนาะ
เป็นศูนย์เป็นเก้าอาจสิมันเป็นคอร์ดเบิดเป็นหกก็ได้นะสิบอกให้
นี่ครับ
อืม
เพิ่งว่ากันเมื่อคืนเมื่อก่อนหาหาแท้ๆเนี่ย
ทำ หาแท้
หาแล้วมันบักไข่กันนะ
แมนครับ
บักแล้วบ่หายแล้วบ่อันนั้น ถ้ามันบ่หายก็คือเป็นหกนะ
หายแล้ว หา แมนอิลิหา
หกกับหาถ้ามันบ่ชัดนี่เป็นได้ทั้งสองตัวคืองวดคืองวดศูนย์กับ
อืมมันหายกลางแล้วนะมันน่ะ
โอ้ยหาชัดเลยค่ะท่านผู้ชมขาด
หา
สี่แปดห้าเนาะครับเนาะ
แล้ว ขาดแล้ว
สี่แปดหาครับผมเอาถ้าเบิ้ง
หัวไอ้ไข่
ตาพอมึงงามกระดอกกระเดี่ย
เต็มๆครับผม
โอ้ยบ่มีเที่ยวไหนงามคือเที่ยวนี้เลย
สี่แปดห้าครับผมเด้อ
ชัดเจนเลยค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
นี่ครับ
ที่เป็นหาบนแท้แน่นอน เอาเอิ้นเจ้ามือมา ซื้อในเว็บก็ได้
สี่แปดห้าครับผม
ซื้อในเว็บก็ได้
นี่ครับจุดธูปไอ้ไข่ครับผมเนาะ
เดี๋ยวไปหาไว้คือกันนี่นี่
ชัดเจน
วันหวยออกครับผมได้สี่แปดห้าครับผม
สาธุไอ้ไข่ หาร้อยคูณหาร้อยไว้รถมัน
ซื้อแปดหาเลย บ่อัน
แปดสี่
บ่อันแปดหา
มันแปดสี่ก็เป็นดิประหัด
แปดสี่ก็ได้ให้กัน
แปดสี่เพราะว่ามันดังเจ็ดสี่น่ะ
แปดสี่แปดห้าซื้อรถ
สี่หาเบื้องซื้อดอก
แม่น
ซื้อแปดสี่แปดหาแม่
เจ็ดก็บ่ต้องเอาเจ็ดมันดังเกิน
นี่ครับผมเนาะ
ดังเกิน
สี่แปดห้าครับผม นี่ครับ
สี่เจ็ดหางฝัน
เอายิ้มเลยใครก็ยิ้มเลย
ห้าสี่เจ็ดหาประหัดฝัน
ผมฝันในสี่เจ็ดหาได้ไหมเนาะ
โอ้ย เออแม่น สี่เจ็ดหาประหัดฝันก็ล่องเบิ่งอ่ะ
โอ้ ตามนี้ครับผมเนาะ
เอารวยๆถูกหวยไปน้ำกันค่ะไอ้ไข่เอ้ย
นี่ครับผม ชัดเจนมากครับผมงวดนี้ครับผม
ชัดเจนเลยไข่เด้อ
งวดนี้ชัดเจนมาก
ชัดก็ทุกเที่ยวเลยเท่ากันกับหนึ่งหกเก้านะชัดเท่ากันกับงวดนั่นเลยนะ
แมนครับ สี่แปดหาครับผม
เอาอะไร
เอาครับผมวันนี้
พันสองเอารีบหาซื้อค่ะสี่สามซื้อไปโลด
นี่ครับผมเนาะ
อ่ะจัดไปเห็นตัวไทยก็ซื้อตัวนั่นแหละค่ะ
แม่กันครับผม ให้แม่ ไลฟ์สดบ่
ฮะ แม่นเดี๋ยวจะกล่าวไล่สดพัน
ทั้งแด
พันสอง
ทั้งแดทั้ง YouTube
ยูทูบ
อ๋อครับผม
พันกว่าคนอ่ะ
ตามนี้ครับผมเนาะ
รวยๆถูกหวยไปนั่งกัน
แคปหน้าจอครับผม
อ้าววันนี้วันหยุดนี่
นี่ครับผม
หมดไปละมากไปละบอก
สี่แปดห้าครับผม
วันนี้วันจันทร์วันหยุดค่ะแฟนไปรษณีย์ไม่ไม่น่าจะมารับของเด้อ เออไปรษณีย์ไม่มารับของ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
ไปรษณีย์ไม่มารับแท้วันนี้วันหยุดชดเชย
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ
พรุ่งนี้ก็ถือมาเอาฝากซื้อ ฝากในเด้อค่ะเด้อ สนใจทักไลน์มากค่ะ